ถอดสูทแล้วหนึ่งพอถอดสูทแล้วทันที
เปลี่ยน มันคือชุดนี้จริงๆแล้วอะค่ะ
เมื่อกี้ดูแบบอุ๊ยวันนี้ทำไมปรางมา
อ๋อ
มันแปลกๆใช่ปะ
แบบชิล เออ
ได้ไหมจ๊ะ
แบบเมื่อกี้ feel ผู้จัดการอ่ะ
ท่านเลขาเมื่อกี้ feel ท่านเลขา
เออ
เลยค่ะ
เปิดออกมาคือฟ้ารับพ่อ
มาแล้วพอใช่ไหม
เหมือนมาร่วมลงทุนกับ
โอเคไหมคะ อืม
โอเคไหมคะหนูสวยยัง
สวยค่ะ
ได้ไหมบิ๊ก
พอนะ อะไรเอาอะไรปะ
ไปนะ
อะไรนะครับ5 4 3 2
อ่ะปลาง
จ้า
มาร่วมงานวันนี้
วันนี้ UOB น่าสนใจยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะมา ก็คือวันนี้อยู่บัตรเครดิต UOB เขามีการ
อืม
co-branding กับทั้งหมด
จ้ะ
5 แบรนด์นะคะซึ่งเข้ากับไลฟ์สไตล์ในทุกๆรอบด้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการสั่งของออนไลน์หรือว่าการสั่งอาหารออนไลน์การสะสมไมล์หรือว่าคนที่ชอบช้อปปิ้งหรือว่าจะเป็นคนที่แบบว่า
เออ อืม อืม อืม
ชอบการขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือครบถ้วนทุกไลฟ์สไตล์ก็เลยแบบอยากเชิญชวนทุกคนให้ลองดูว่าบัตรใบไหนจะเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมคือแสดงว่ามีหลายแบบให้เลือก
มีหลาย แบรนด์ให้เลือกค่ะตอนนี้ก็คือ
อืม อืม
co กับทั้งหมด5แบรนด์ค่ะ
เออส่วนเราเห็นแบบพอแคมเปญนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
หนูต้องสมัครทั้ง5แบรนด์แล้วค่ะ <laughs> เพราะชีวิตหนูค่อนข้างหลากหลายทั้งชอบกินชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้งใดๆทุกอย่างขับรถก็คือเข้าหมด
<laughs> เออ ค่ะ อืม
อ๋อจริงๆก็ตอบโจทย์คนยุคใหม่เนาะ
อืม
ใช่จริงๆเพราะว่ามันตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการประหยัดเวลาแล้วก็คุ้มค่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อืมค่ะก็ลองสมัครกันได้บอกทางยังไง
ก็ลองดูกันค่ะว่าใครเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราก็ค่อนข้างยุ่งนะคะตอนนี้แต่ถ้ามีผู้ช่วยมีตัวช่วยที่ดีมาช่วยแบ่งเบาแถมแบบ
อืม จ้ะ อืม
เราก็ทำให้เหมือนแบบทุกการใช้จ่ายของเราอ่ะมันมีสิทธิพิเศษอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนยังไงทุกคนก็ต้องใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราใช้จ่ายแล้วเราได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วทำไมเราไม่หันมาใช้บัตรเครดิตกันค่ะ
อืม อืม อ่าโอเคค่ะอ่ะไปเที่ยวภูเก็ตมาหรือเปล่า
<laughs> จะบอกว่าไม่ได้ไปก็คงไม่ใช่
<laughs> อืม จ้า
ภาพเออภาพมันชัดอะเนาะ
ใช่ไหม
ปฏิเสธไม่ได้
เออไปเที่ยวภูเก็ตมา
ก็ไปเที่ยวไปทำงานก่อนค่ะจริงๆแล้วมีงานอีเวนต์นะคะแล้วก็เลยเหมือนชวนน้องสาวอยู่ต่อใช่
อืม จ้ะเอออยู่กับน้องสาว
ค่ะ
อยู่กันกี่คนคะ
<laughs>
<laughs> ไปทำงานกี่คนแล้วอยู่กี่
<laughs>
เออ
ไปทำงานคนเดียวค่ะแต่ว่า
คน
เออ
ก่อนหน้านั้นมันมีคนอื่นไปหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องนึง
เออเห็นใช่ไหมมีคนจับเทียบรูปสรุปว่ามีการเจอกันหรือว่าอะไรที่เนี่ยไหมคะหรือยังไง
เห็นค่ะเห็น ก็จริงๆเพิ่งมาทราบทีหลังเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะแล้วพอเสร็จเราก็โอ๊ยไปงานเดียวกันแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราจะอยู่เที่ยวต่อนะเขาก็บอกเขาจะอยู่เหมือนกัน
เออ เออ อืม อ๋อ
บังเอ
ก็เลยิ
ญ
จริง
<laughs>
ๆมันก็เป็นเรื่องบังเอิญก่อนหนึ่งใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้นมันก็ไม่บังเอิญเพราะว่ามัน
เออ เออ
เออ
ก็มีความแบบตั้งใจชวนกันไป
อ่
อืม
ทานของอร่อยมีแบบไปเที่ยวกัน
า
อืม
ไหนๆก็อยู่ที่เดียวกันแล้ว
แต่ว่า moment นั้นคือไปกันสองคนไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไปกันเยอะมากๆค่ะ
เออเป็นกลุ่มเป็น
เออ
ไปกันเยอะเลยใช่ค่ะจริงๆถ้าคนที่เจอตามที่ต่างๆจริงก็ไม่ได้ปิดอะไรหมายถึงว่าก็ทำตัวธรรมชาติอย่างที่หนูบอกหนูอยากให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแต่ว่า
แก๊ง อ่า อืม อ่า ค่ะ
เราก็ไปกันเยอะแล้วก็เดินปกติเลยค่ะในภูเก็ต
อืมแต่สถานที่มันโรแมนติกนะมันดูแบบโอ้
<laughs>
เออเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ย
วิดวิวนี่นะเออ
แต่คนเยอะมากเลยนะคะ
เออ
มันมี
เออ
feel แบบว่าโอ้ใจแบบวิววิวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนเดิมก็ยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันเหมือนเดิมเพราะว่าโอ้ไม่รู้ว่า
เออ <laughs>
ใจเย็นๆสิคะ
เออ
<laughs> หนูแบบอยากให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติจริงๆคือ
อ่า
อ่า
จ้ะ
หนูเข้าใจว่ามันมีคนเชียร์เยอะใช่ปะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็แบบมีข่าวอะไรออกมาเรื่อยๆมันก็ทำให้คนแบบอินแล้วก็อยากให้
อืม เออ
อืมอืมอืมเป็นคู่จริงอะไร
มันแบบ เป็น
เออ
อย่างเงี้ย
จริงจากคู่
จริง
เออ
จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูสำหรับหนูว่าหนูโตแล้วแล้วแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ
เนี่ย อืม
อืม
มากๆหนูก็เลยคิดว่าทุกอย่างมันควรจะต้องเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบใช้เวลามากกว่านี้ก็คือ
เออ เออ อืม
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันมอบความรู้สึกดีๆหมายถึงว่าเขาอยากมอบความรู้สึกดีๆให้เรามันก็เป็นเรื่องดีที่เราควรจะแบบรับไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะ
อืม อ่า ค่ะ อืม อืม
ไปในทิศทางไหนหนูก็ไม่สามารถตอบได้เหมือน
อืม
อืม
กันรวมถึงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะเออ
อืม
ก็ให้เวลามันนำพาไป
แต่คนแซวแคปชั่นเยอะนะตกหลุมรักท้องฟ้า
อืม เอ
ก็นั่นน่ะส
เขาก็เลยว่า
อ
ท้องฟ้าหรือิใคร
ก็ตกหลุมก็ในรูปมีแต่ท้องฟ้าแล้วมันจะตกหลุม
<laughs>
หรือคน
รักใคร
หรือมันเป็นการส่งสัญญาณถึงใครอะไร
ถ่าย เออ
เออ
เปล่า
เออ
ท้องฟ้าแปลว่าท้องฟ้าค่ะ
เออ
เออเอาจริงๆหลายคนแซวเยอะไหมทริปนี้เพราะหลายคนเขาไปเมนว่าแบบภูเก็ตหวานมาก
เออ
ใช่คือจริงๆเราไปกันหลายคนอย่างที่บาง
อืม
อืม
บอกจริงๆถ้าไม่ได้มีงานนั้นนะคะก็คงไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่าง
อืม อืม อาจจะกัน อืม
อือ
งี้
รูปที่เราลงเขาถ่ายหรือเราหรือใครถ่าย
หือ เออ
เออ เออ
สลับกันหรือยังไงสลับกันถ่ายไหม
สลับกันไหมเดี๋ยวรูปที่เขาลงเรามีส่วนกดชัตเตอร์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เออวางเฟรมให้
ผัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
หนูถ่ายรูปไม่เก่ง
อ่ะ
อ่
อ
ค่ะ
าต้องมีคนถ่าย
่า
แต่ใครถ่ายให้เรา
ให้
เขาถ่ายให้เรา
หลายคนอยู่ค่ะ
เออ
อ่ามีรูปมี
มีหลายตากล้องเลยค่ะ
อ่
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลที่
า
แต่ก็มี
ลง
แต่ก็มีของ
ฝีมือเขาด้วย
ค่ะ
เออ <laughs> ผ่านไหมผ่านไหมอ่ะอันดับแรกอะเขาก็จะเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบถ่ายรูปต้องผ่านนิดนึงเขาถ่ายรูปโอเคไหม
เออ
โอเคอยู่ค่ะสวยอยู่ค่ะ
<laughs> เออส่วนรูปเขา
เขาถ่ายรูปเก่งอยู่แล
อ่
อ่
้ว
าแล้วเราได้ถ่ายรูปให้เขาบ้างไหมบนเรือที่เขาลงอ่ะเออ
า ได้โชว์ฝีมือไหม
ไม่เลยค่ะเราชอบถูกถ่ายมากกว่าค่ะ
เออ เออมันรู้จักพอได้ไปออกทริปอะไรด้วยกันแบบนี้มันแบบรู้จักอะไรมากกันมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
เพิ่มขึ้นไหม
ที่จริงมันก็รู้จักกันมากขึ้นเพราะเหมือนกับก็ได้ไปเที่ยวอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็นั่นแหละค่ะทุกๆอย่างมันก็อย่างที่ฟังบอกว่าแบบตั้งแต่
อืม อืม จ้ะ
day one ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยแบบทำงานร่วมกันใช่ไหมคะจนกระทั่งทุกคนก็จิ้นจนทำให้เราแบบว่าได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นมันก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มี
อืม อืม เออ เออ มี good night กันทุกคืนไหมคะเดี๋ยวนี้ยัง
เออ แต่มีคุยกันทุกคืนป่ะแต่มีคุยกันทุกคืนไหม
เออเออ
ไม่
เออ
เนี่ย
ไม่มีค่ะแบบส่วนใหญ่เป็นแบบให้กำลังใจในการทำงานมากกว่า
เออ อืม
ถูกแซวบ่อยเขินไหม
เรา เออเราเก่งไหม
เอาจริงๆคือข่าวที่เขียนไปไกลกว่าเรื่องจริง
เอ
อ่
มากเลยค่ะ
อ
า
แบบใน TikTok อะไรที่แบบเพื่อน
เออ
เออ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 
หนูชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันน่ารักมันเชียร์แบบเชียร์
เออ
เออ
น่ารักเป็นในทิศทางที่ positive แต่ว่า
ค่ะ
มันไกลเกินไปกว่าความจริงมากเลยค่ะ
เออมัน
เอออย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเราเกรงไหมคะเพราะว่าแบบไปหลายคนแต่แฟนๆก็จับแค่แบบคู่เราเลยอะ
ใช่จริงๆเวลาไปไหนมาไหนก็คือไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งตลอดเลยค่ะยังไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม เออต้องมีการบอกเพื่อนไหมว่าอย่าปล่อยโป๊ะพวกฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนน่ะตัวดีเลย จริงเรื่องจริง
คนที่ร้ายที่สุด
เออ เออ
เนี่ยแบบเป็นแม่ทุนหัวของแฟนคลับทั้ง
เออ
เออ
หลายก็คือคนใกล้ตัวเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็จะชอบปามอยู่เสมอในคอมเมนต์ว่า
เออ เออ
แม่หยุดก่อนคนอื่นที่เขาคิด
เออคือแหล่งข่าววงในไม่ใช่ใครคือเพื่อน
เพื่อนรอบตัวนี่แหละค่ะตัวดี
ก็แสดงว่าเพื่อนช่วยชงด้วย
เออแปลว่าคนชงหนักก็คือ
เออ
คือคนก็อยากเห็นเรามีความสุขอยากเห็น
อ่า
อืม
เรากลับมาสดใสแต่ว่า
อืม
เออ
ทุกๆอย่างก็จะบอกเพื่อนอยู่เสมอว่าใจเย็น
เอาแสดงว่ารอบข้างสแกนให้ผ่าน
เห็น
เออแสดงว่าโอบก็
นะ
เออ
ผ่านในสายตาเพื่อนๆนะ
เออ
ก็ไม่รู้เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันค่ะ
อ่า
หนูยังไม่ค่อยได้เจอแล้วเพื่อนจะค่อยได้เจอได้ยังไง
เออเออเออ
เอออ่ะแต่อีก
อืมอ่ะอย่างอ่ะอีกล่าสุดก็คือ
เรือ
เสื้อ
เสื้อ
เบอร์ 10
เนี่ย
อัน
อะไรมันจะเป๊ะกัน
มัน
นี้
เป็น
ขนาดนั้น
บังเอิญอีกแล้วเหรอ
เออ
มันเป็นเสื้อเจ้าปัญหา
มัน
เอ
เนาะ
เออ
อ
มันตอกย้ำอะไรไหมคะ
มันแบบ จริงๆมันเป็นเสื้อรุ่น limited ค่ะแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ทุกๆคนที่สะสมหรือว่าแบบ เข้าใจแบรนด์เนี้ยอยู่แล้วก็จะแบบอยากได้อยากมีอะไรอย่างงี้แล้วมันก็บังเอิญอันนี้จริงๆไม่โกหกไม่โกหกบังเอิญซื้อตัวเดียวกันหนู
อืม อ่า จริง เออ
อ่า
ก็ซื้อ
เออ
เหมือนกัน
ของหนูเขาก็ซื้อของเข
อ่
แล้วทำไมต้อง
คนละตัว
า
10เหมือนกันคะ
มันมีเบอร์เดียวใช่แล้วหนูยังไม่รู้เลยว่าใครจะใส่ก่อนกันอะไร
อ๋อ
อ่า
อ่
เงี้ยเราก็ใส่แล้
อ่า
า
วปรากฏก็เพิ่งเห็นที่แฟนคลับเขามาเทียบอะไรเงี้
เออ
อืม
ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ลงรูปว่า
อืม
อืม
เขาใส่ใช่ปะล่ะ
อืม
สรุปว่าเป็นเสื้อคู่หรือเสื้อเขา
ไม่ใช่ทั้งคู่โอ๊ยใจเย็นๆสมอง ไม่ใช่ทั้งเสื้อคู่แล้วก็ไม่ใช่เสื้อเขาค่ะ
โอ้ เออเสื้อเขาเสื้อเรา
มีคนละตัว
ต่างคนต่างซื้อ
เออ
ต่างคนต่างซื้อ
แต่รู้ว่าต่างคนก็ต่างมีเหมือนกันถูกไหม
ใช่ก็รู้ว่ามีค่ะแต่ว่าซื้อมาแล้วจะไม่ใส่มันก็ไม่ได้ป่ะ
เออ เออ เออเออเออแต่เห็นใช่ไหมว่าคนแซวเรื่องนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
คนก็คิดว่าเป็นเสื้อตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
เออ
หนูซื้อเองได้ นะคะหนูทำไมต้องเป็นหนูที่เอาเสื้อเขามา
เออ
เออ
ใส่หนูซื้อเองได้
เออจริงๆ แอบ
เหลือเขาเอาเสื้อเราไปใส่
จริงๆได้ทักบอกคุยกันไหมว่าอุ๊ยความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย
มีไปวีนเล็กน้อยค่ะ
เอามี
เอาวีนเขา
วีนว่ะ จริง
วีนวีน
เพราะ
เหรอ
ทำไม
โ
ว่า
เราซื้อก่อนเหรอ
ถ
ก็หนูไม่รู้หรอกว่าใครซื้อก่อนแต่หนูต้องได้ใส่ก่อน
เออ
อ๋อ
เพราะพอหนูใส่ทีหลังมันกลายเป็นหนูไปเอาเสื้อ
เออ
เอาข้าวมาใส่
เขามาใส่อ่ะเรามีเงินเราซื้อเองได้นะคะ
เออ
เออแล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เออ
เขาก็ขำเขาก็บอกว่าช่วยไม่ได้เขาใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันไม่ยุติธรรมอ่ะเพราะชาวเน็ตคิดว่าหนูไปเอาเสื้อเขามาใส่
เอา
เออแล้วอย่างนี้จะโพสอะไรจะทำอะไรนี่แอบแบบกังวลไหมเพราะว่า
เออ อืม
เนี่ยหนูเริ่มคิดแล้วว่าแบบ
ต้องโดนจับตาอยู่ละ
อืม
เอ๊ะมีอะไรที่เหมือนกันอีกไหมนะ
แต่ว่าจะบอกว่า
ยังจะซื้ออะไรที่เหมือนกันอีกไหม
ฟังมาสองเรื่องนี้บังเอิญหลายเรื่องแล้วนะคะ
เออมีแต่เรื่องบังเอิญเลย
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตไงคะ
อ๋อ
พูดเองนะ
เดี๋ยวบังเอิญเป็นแฟนกันนะ
ก็ให้มันตลกอย่าซีเรียสสิอย่าซีเรียสอย่าตัดไปแค่ตอนนี้นะ
เออ อ่ะ
พูดไปตั้งเยอะ
ก็คือยัง
แต่โดยรวมความสัมพันธ์ก็ไปด้วยดีนะเนาะเนาะอืม
ที่จริงก็ค่อยๆไปด้วยดีค่ะอย่างที่บอกหนูก็พูดแล้วว่าแบบหนูไม่อยากให้มันรีบเร่งอะไรแล้วก็ไม่อยากให้ใครมากดดันด้วยจริงๆทุกอย่างมันก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นมิตรภาพที่น่ารักดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันจะแบบพัฒนาไปได้ก็ปล่อยมันไปแต่ว่าถ้ามันแบบ
อืม อืม ค่ะเออ อืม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  อืม อืม
อยู่ตรงนี้แล้วมันดีที่สุดก็อาจจะอยู่แค่ตรงนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
อืม ส่วนตัวเราในฐานะผู้หญิงรู้สึกว่าทางอกก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรใช่ไหมหรือว่าจริงๆ
หนูว่าเขาเข้าใจเพราะว่าหนูพูดบ่อยมากจริงๆค่ะ
อืม <laughs>
ใช่หนูพูดบ่อยมากจนหนูคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจ
เออ เออ
และการที่แฟนเชียร์แฟนชงมันทำให้เราแบบกดดัน
เออ
มันไม่ได้กดดันหรอกค่ะแต่ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆเรามันยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยค่ะ
เออ เออ กองเชียร์มีผลแบบใดคะ
อืม
เออหวั่นไหวหรือยังไง
กองเชียร์มีผลแบบใด
มีผลแบบใดเหรอคะสำหรับกองเชียร์จริงๆหนูมีความสุขที่แฟนคลับเห็นแล้วมีความสุขค่ะ
อืม
เออ
จริงๆหนูก็
อืม
happy ที่ทุกคน happy จากอย่างที่หนูบอกอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเป็นข่าวหรือมีข่าวจิ้นอะไรค่ะแล้วถ้ามันไม่ได้แบบเป็นกระแสในทางไม่ดีหนูก็โอเคอยู่แล้ว
อืม จ้ะอืมอืมโอเคเนาะ
ก็ลุ้นได้เนอะรอลุ้นได้
ก็นั่นแหละค่ะให้เวลาเป็นเรื่องของอนาคต
เออ เออ
อ่
ค่ะ
จริงๆมันจะมีจุดไคลแม็กซ์มาหลายฟังครับแบบมันจะชนะใจเราตรงไหนอะไรเงี้ยเคยตั้งโจทย์ตั้ง
า
goal กับตัวเองบ้างไหมอะไรเงี้ย
ไม่เคยตั้งเลยค่ะรักหนูต้องรอได้ค่ะ
เออ เออ
อันนี้บอกไข่เอ่ยอันนี้บอกไข่
บอกทุกคน
โอนเออ
เออ
เออแต่กำลังใจดีนะกำลังใจดี
<laughs>
กำลังใจดีน่ารักดีค่ะ
เพื่อนๆเชียร์ ค่ะเออโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ไอ insert นิดนึงลูก
ะ
ชงไม่ขึ้นเลย
พาดหัว
เออ
แต่ก็เข้มอยู่นะ
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต
พอแล้วเนี่ย
พาดหัวเลยเพราะว่าปางเป็นคนพูดเอง
เห็นไหม
รักหนูต้องรอได้
รักหนูต้องรอได้
รักหนูต้องรอได้ใช่
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต
ชอบเกือบช็อตนะเสื้อคู่หรือเสื้อเขาเกือบละ
รักนี้จะมีแต่เรื่องบังเอิญ
ตอบไม่ได้สักอันเลยนะถ้าตอบคือผิดทั้งคู่เลยนะ
เออ
สั้นไปหน่อย
เสื้อคู่ก็ผิดเสื้อ
เออ เสื้อ
สั้นไป
เขา
เขา
นิดนึง
ยิ่งหนักเลย
ถ้างานเช้าอ่ะมีสิทธิ์
เออ
ถ้างานเช้ามีสิทธิ์แน่
แบบโอ๊ะ
ขอความนิ่งหน่อยค่ะฟังขอบคุณค่ะโอเค
เอาพี่ปางฝั่งนี้จ้ะ
อ่ะกล้องฝั่งนี้ต่อนะลูกหนึ่ง
โอเค
อ่ะหนึ่งสอง โอเค
ปลาละทอง
มาละ
น้องรำคาญแก
มันต้องมี ต้อง คุณปังกล้องเรานะหนึ่งสอง โอเคครับ
ไปขอสายตานะคะ
อีกนิด
โอเค ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ถอยหลัง
อ๋อแสงมันเป็นเงาใช่ไหม
16แกน
ไหนอะ
กีฬา
ซ้ายนิดนึงนั่นนะคะ
มิสแกรนด์ แข่งกีฬา
ตรงกลางได้มีไฟอยู่
ฝั่งนี้เลยนะคะโอเค1 2 3อีกภาพนะคะ1 2 3โอเคค่ะ
ลุคนี้ให้ feel นางงามเหมือนกันเนาะ
ใช่ไม่ค่อยได้แต่งอย่างนี้นานมากๆแล้วอะ
ให้ feel ดูเป็น queen นางงาม เหมือนช่วงเก็บตัวเก็บเนี่ย
เพราะไฟมันเข้าอย่างนี้
ใช่
แป๊บนึงนะน้องปางพี่ขอภาพนี้แล้วกันเดี๋ยวดูว่าเขาอันนี้เหงา หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะลูก
แสงสวย
หรือต้องหันอย่างนี้ไปเลยค่ะ
ขอ
เนี่ย
จอ
อย่าให้หนูแบบดูไม่มีราศีนะ
ดูทำไมโอ้โห
เดี๋ยวก็แบบโอ้โหพาดหัวข่าวซะดีเลยแต่ว่าหน้าดูแบบหมองคล้ำมาก ไหนบอกดูสดใส
สวย
อยู่นั่นแหละเห็นไหม
ขึ้นหน้านี่ อันนี้สวยสวย แป๊บนึงนะลูกหนึ่งสองสาม
พี่ติก็วีนทูไม่
ตอนนี้คุณปรางทำอะไรอยู่บ้างทราบมาว่ายุ่งมากเป็นคนที่ทำอะไรแบบอยากให้วันหนึ่งมี 78 ชั่วโมง
อยากให้เป็นอย่างนั้นเสมอค่ะคือก่อนหน้านี้เป็นนักแสดงค่ะแล้วล่าสุดประมาณช่วงกลางปีก็คือรับบทศิลปินด้วยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะขึ้น UOB Live แน่นอน
ค่ะก็เลยเหมือนทำให้ยุ่งขึ้นมากเข้าไปอีกแต่ว่าจริงๆก็ทุกๆวันก็มีความสุขดีค่ะหมายถึงว่านอกจากถ่ายละครแล้วก็ยังมีงานโชว์เพลงด้วยมีร้องเพลงแล้วก็ยังมีต้องพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรียนเต้นเรียนร้องเพลงที่สำคัญยังไม่ทิ้ง ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวก็คือการท่องเที่ยวแล้วก็การกินของหนูค่ะ
ดูสิคะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยครบหมดแล้วนะคะละครก็ต้องถ่ายตอนนี้มาเป็นนักร้องด้วยเป็นนักร้องก็ต้องมีการฝึกซ้อมไม่ใช่แค่ร้องเดี๋ยวนี้จะต้องเต้นด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ยังชอบเที่ยวรับประทานอาหารก็ยังชอบ
ถูกต้องค่ะ
วันธรรมดาเวลาที่มีเวลาเหลือน้อยนิดทำอะไรคะอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่คุณชอบ
ที่จริงเป็นคนชอบแบบช้อปปิ้งแล้วก็ชอบกินมากๆชอบเสาะแสวงหาร้านใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จูน
ยกตัวอย่างร้านอร่อยๆให้เราสักนิดหนึ่งสักหนึ่งร้าน
จริงๆ
หรือมีเยอะ
โอ้โหมีเยอะมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวนี้คือเหมือนไลฟ์สไตล์คนเราเปลี่ยนไป คือนอกจากแบบเราไม่ต้องออกข้างนอกแล้วค่ะพี่จูนเราสามารถช้อปปิ้งออนไลน์
ค่ะ
สามารถสั่ง Delivery หนูนี่มีความสุขมากนะคะกับการเล่นแอปพลิเคชันอุ้ยอยากกินร้านนี้กดเลยอยากกินร้านนี้กดอย่างเงี้ยหนูมีความสุขมาก
หรือถ้าเวลาคิดไม่ออกนะคะเขามี Grab Thumbs Up ก็คือคิดได้เลย
ใช่
มาถามว่าโอ้นึกไม่ออกกินอะไรดีก็คือเข้าไปดูได้
แล้วบางทีเราไม่ต้องไปซื้อเองไม่ต้องไปต่อคิวสามารถทานได้หลากหลายมากๆ
ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณปรางบอกเมื่อสักครู่ว่าอยากจะช้อปปิ้งอยากจะใส่ชุดโน้นชุดนี้ก็เข้าแอปพลิเคชันได้
ออนไลน์เลยค่ะ
ค่ะ
อยู่กองถ่ายดูยังชอบเลยค่ะ
ช็อปได้ทุกที่จริงๆ การช้อปปิ้งอยู่แค่ปลายนิ้วของคุณจริงๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าเราทำการ
ที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างชีวิตปรางค่อนข้างยุ่งพี่จูนแล้วก็แบบเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของไลฟ์สไตล์เราต้องการอะไรที่มันรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้ามันมีบัตรเครดิตที่ co-branding กับทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช่อย่างที่บอกปรางชอบทั้งกินท่องเที่ยวไหนจะเรื่องขับรถไหนจะเรื่องการซื้อของเข้าบ้านเพราะเราเหมือนแบบเราต้องทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันครบทุกๆแบรนด์ที่มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราทั้งหมดเลยมันคงดีมากๆจริงๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอบโจทย์จริงๆ
ถูกต้องค่ะ
อยากให้คุณปรางแชร์ประสบการณ์ที่ประทับใจในการใช้บัตรเครดิตสักนิดนึงค่ะ
ของปรางแน่นอนเลยค่ะเริ่มแรกเลยนะคะพี่จูนน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางเพราะเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากแต่นอกจากจะท่องเที่ยวแล้วเหมือนการทำงานบางอะต้องเดินทางตลอดไม่ว่าจะไปถ่ายละครไปโชว์ตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องชีวิตอยู่กับการเดินทางเครื่องบินหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการสะสมไมล์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับบางมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกการใช้จ่ายถ้ามันเปลี่ยนเป็นไมล์ได้บางมีความสุขมากจริงๆค่ะ
มันคุ้มค่าค่ะ
สะสมไปก่อนค่ะไปเมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีช้อปปิ้งออนไลน์ที่บางบอกว่าปังอยู่กองถ่ายปังก็ยังช็อปออนไลน์ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันคือการใช้จ่ายทั้งหมดแต่ว่าถ้ามีเรามีบัตรเครดิตที่
ค่ะ
co-branding แล้วมันมีส่วนลดพิเศษอะพี่จูน ผู้หญิงเราอะค่ะเวลาช้อปปิ้ง
ชอบมาก
แล้วมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆมันมีการ
ค่ะ ค่ะ
top up มันมีการลดเปอร์เซ็นต์ที่มันมากกว่าคนอื่นอะเหมือนแบบ
ค่ะมีคูปองมากกว่าคนอื่นเราเชิดค่ะ
ถูกต้อง แค่นั้นเลยบางทีถามกันแล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยเราได้ถูกกว่าเพราะเราใช้บัตรเครดิตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หรือว่าจะเป็นการช้อปปิ้งของเข้าบ้านต่างๆรวมไปถึงอะไรรู้ไหมคะ
เราดีใจ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราแบบขับรถแล้วเราจะต้องมีแบบเอาเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีบัตรเครดิตด้วยที่ร่วมกับยี่ห้อรถต่างๆที่เราแบบว่าใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ลดค่าบริการในการซ่อมมีสิทธิประโยชน์ต่างๆอาจจะมีรถมาให้เปลี่ยนมากกว่าไม่ร่วมกันกับคนอื่นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วบางทีก็สามารถนัดได้อย่างสะดวกมากๆแบบอยากเข้าไปวันนี้วันนี้มันก็จะมีการบริการที่พิเศษกว่าคนอื่นๆที่เขาไม่ได้มีบัตรนี้เพราะฉะนั้นแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือว่า มีกิจกรรมในการขับรถต่างๆ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ปางในทุกๆด้านมากๆจริงๆ
ค่ะ